คำที่เราทำมาเมื่อกี้นี่
ก๊อปครับลูกก๊อป
มันจะเป็นคำที่มีลงท้ายด้วยสระอาเนาะ วิธีเล่นเล่นยังไงอ่ะ
โยน
เราก็โยนทอยเอาว่าเราจะได้ ลูกอะไรเนาะอ่ะลอง ค่ะลอง
น้องโอ๋ก่อน
โยนก่อนค่ะ ทุกคนนั่นแหละโยนใส่โต๊ะตัวเอง
ตาผม เอา
โยนใส่โต๊ะตัวเองนี่แหละ
เอ้ยได้อันเดิมอีกแล้ว
อ่ะโยนขึ้นมา
จ้าเจ้าปอ
อ้าวอ่านว่าอะไรคะเดี๋ยวเอาเนเล่อ่านก่อน
ตออาตา
ต่อไป
ตออาตา
ปอเปล่ากาฟิลได้อะไรเมื่อกี้
ผมได้อันนี้ครับ
อะไรคะ อ่านว่า
จออาจา จออาจา
จออาจา น้องโอได้อะไร
ได้เหมือนนี้ค่ะ
อ่านว่า
ตออาตาตออาตา
ตออาตา
หนูได้อันนี้หนูได้กอไก่ค่ะ
ได้อะไรคะ อ่านว่า
อ อากา
กออากา
กออากา
เราสามารถนำไปเล่นได้เนาะที่อยู่บ้านเราเราก็ไปเล่นได้นะคะ
เราก็โยนขึ้นได้มันยืดมาก
ค่ะ เราจะมาพับเป็นลูกบาศก์กันนะคะส่วนที่เป็นสีขาวๆตรงนี้จะให้ ทากาว ส่วนที่เหลือให้พับเข้าไปค่ะพับเข้าไปมันจะเป็นรูป ลูกบาศก์ พับได้ยัง พับเข้าไปทุกอันเลยนะคะ นี่ลักษณะ
ก็ด้วยเหรอครับ
จะเป็นแบบนี้ เอาส่วนที่เป็นสีขาวๆเข้าไปข้างใน
น้อยทำยังไงหรอคะ
โอเคค่ะ